ครับก็สวัสดีครับผม Sompong Travel นะครับตามที่ เอฟ ซี ของ Sompong Travel ขอกันมานะครับเกี่ยวกับหวยวันที่ หนึ่ง สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับซึ่งรัฐบาลก็เลื่อนออกมานะครับคือจริงๆแล้วหวยมันก็ทำไปแล้วล่ะตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่เดือนมีนาแต่ว่าพอดีหวยมันเลื่อนนะครับทีนี้ว่าเราก็จะมีมารีวิวนิดนึงนะครับเพราะว่าขอเข้ามาเยอะนะครับหวยที่บังเมืองนนท์ให้มานะครับก็คือยังยืนยันหรือว่า ยัง confirm นะครับว่าหวยที่ได้มาก็ยังเป็นตัวเก่านะครับซึ่งบังก็ยังให้ตัวเก่านะครับซึ่งเราก็จะมารีวิวกันนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะดูได้ดูมาแล้วนะครับซึ่งหวยบังให้มานะครับงวดวันที่ จริงๆแล้วต้องออกวันที่หนึ่งเมษายนแต่ว่าพอดีเลื่อนมาก็เป็นวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ บังเมืองนนท์นะครับให้มานะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับเดี๋ยวก็จะกันลืมนะครับคือหวยที่บังให้มานะครับคือให้มาศูนย์นะครับ สี่นะครับ ห้านะครับ นี่คือบังให้มาสามตัวนะครับตัวนี้ใครใครอยากวิ่งก็วิ่งนะศูนย์ สี่ ห้าซึ่งเป็นหวยเลขท้าย สองตัวล่างนะครับนะครับ ที่ตัดออกมานะครับบังให้มาก็คือ ศูนย์ หนึ่งนะครับ ครับ แล้วก็ศูนย์ ห้านะครับ แล้วก็ศูนย์ เจ็ดนะครับ นะครับส่วนหลักสี่ก็จะเป็นหนึ่ง สี่นะครับ หนึ่ง สี่นะครับ สี่ ห้านะครับ ครับสี่ เจ็ดนะครับนี่ครับ ทีนี้ว่าบังเนี่ยให้เน้นๆเลยครับก็คือวงกลมให้ครับเป็นตัวเด่นที่บังตัดออกมาแล้วนะครับอ่าตอนนี้ก็เป็นตัวรองนะครับตัวเด่นจริงๆเป็นตัวห้าเก้านะครับผม ห้าเก้านะครับหวยตัวนี้คือบัง เมืองนนท์บอกว่าถูกนะครับ นี่คือ ตัวเด่นนะครับเด่นนะครับ เด่นนะครับตัวนี้คือเด่นแล้วครับถูกครับนะครับเป็นเลขล่างนะครับเลขห้าเก้าส่วนใครจะขึ้นบนก็ได้นะครับ เอ่อลงล่างก็ได้ครับให้ให้กลับด้วยนะครับอ่ากลับด้วยนะครับก็มีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับแล้วแต่นะครับแต่ว่าตัวที่บังแบบวงกลมให้เน้นๆคือห้าเก้านะครับ อ่าครับผมส่วนของ Sompong Travel เนี่ยเพิ่มนะครับ Sompong Travel ให้นะครับให้สี่ตัวนะครับ สี่ ห้านะครับ หนึ่ง หนึ่งนะครับผมนะครับตัวนี้ วิ่งเลยครับซื้อได้เลยครับสี่ ห้า หนึ่ง หนึ่งนะครับ สี่นะครับ ตัวนี้ก็คือหนึ่ง หนึ่งนะครับ ส่วนใครจะตัดสี่ ห้า ห้า สี่นะครับได้ครับเอ่อหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งได้ครับก็จะก็จะตรงกับตัวนี้นะครับหนึ่ง สี่ สี่ ห้าเลขตัวเดียวกันนะครับผมสี่ ห้ากับ หรือใครจะซื้อห้า หนึ่งก็ได้นะครับ ตัวเต็มๆก็อาจจะค่าเป็นเบิ้ลก็เป็นห้าหนึ่งหนึ่งนะครับผมนี่คือเลขของ Sompong Travel ครับหวยออกนะครับ เอ่อวันที่นะครับสิบ หกพคนะครับถ้าไม่เลื่อนนะครับถ้าไม่เลื่อนนะครับ หกสามนะครับ อันนี้เป็นของบางเมืองนนท์นะครับข้างบนนี่คือท่อนบนของบางเมืองนนท์นะครับ ส่วนท่อนล่างนี่ก็เป็นของสมพงษ์นะครับ Travel นะครับนะครับอ่า นี่นะครับมาดูใกล้ๆกันนะครับผม ครับสี่ ศูนย์สี่ห้านะครับ จะวิ่งก็ได้นะครับล่างครับวิ่งศูนย์วิ่งสี่วิ่งห้านะครับ แล้วก็ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนี่คือบังให้มานะครับหนึ่งสี่สี่ห้าซึ่งจะตรงกับของ Sompong Travel ครับสี่ห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งหนึ่งนะครับเน้นนะครับเน้นหนึ่งหนึ่งนะครับของผมนะ อ่านี่นะครับดูชัดๆนะครับ ของบางเมืองนนท์นะครับศูนย์สี่ห้า ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่นะครับสี่ห้า สี่เจ็ดนะครับของบางเมืองนนท์แต่บางเมืองนนท์เน้นๆนะครับห้าเก้านะครับ ของผมนี่ของ Sompong Travel นะก็คือเป็น ห้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งได้เลยครับสี่ห้าห้าหนึ่ง หนึ่งห้านะครับ แล้วก็ห้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งครับจัดไปครับหนึ่งหนึ่งอันนี้เป็นเลขบนนะครับส่วนใครจะลงล่างก็ลงไปเลยครับผม มั่นใจนะครับห้าหนึ่งหนึ่งนะครับเบิ้ลครับห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่อะไรประมาณนี้นะครับผมสี่ห้าห้าสี่นะครับก็จะตรงกับสี่ห้าสี่ของบางเมืองนนท์นะครับ นี่ครับผมจัดไปครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสามถ้าไม่เลื่อนนะครับ นี่ครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับเดี๋ยว ลองดูกันนี้ครับของบางเมืองนนท์นะครับ เน้นตัวเก่าครับ ตัวเดิมครับไม่มีเปลี่ยนครับห้าเก้านะครับ เด่นครับของ Sompong Travel หนึ่งหนึ่งนะครับ เป็นเลขบน สี่ห้าหนึ่งหนึ่งนะครับห้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งตัดเอานะครับผมคือสี่ตัวนี้ของผมนะครับสี่ห้าหนึ่งหนึ่ง โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Sompong Travel เพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ